เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในประเด็นของเงินเยียวยาเกษตรกรเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือนกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นการมาไขข้อสงสัยสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และข้าราชการบำนาญนะครับ ว่าทำไมเนี่ยเขาถึงตัดสิทธิ์ไม่ให้รับเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาท มีคำชี้แจงจากนายเฉลิมชัยศรีอ่อนในเรื่องนี้ ลองมาดูกันนะครับ นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้ชี้แจงในกรณีนี้ก็คือว่าวัตถุประสงค์ของการเยียวยาในครั้งนี้เนี่ยรัฐบาลเขาตั้งใจที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ทั้งการว่างงาน ผู้ที่เดือดร้อนในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน โดยเมื่อมีการดำเนินโครงการนี้ก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อกำหนดว่าบุคคลกลุ่มใดที่มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาจากโครงการนี้ โดยคณะกรรมการพิจารณาใช้จ่ายเงินกู้ได้ออกหลักเกณฑ์และนำเสนอคณะรัฐมนตรีซึ่งหนึ่งในหลักเกณฑ์ก็คือเกษตรกรที่อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม หากบุคคลดังกล่าวถูกเลิกจ้างหรือถูกพักงาน ประกันสังคมจะเข้าไปดูแลกลุ่มคนเหล่านี้อยู่แล้ว ซึ่งจากการประเมินพบว่าประกันสังคมเนี่ยมีการเยียวยาให้มากกว่า ห้าพัน บาท ทำให้เมื่อมีหน่วยงานของรัฐเข้าไปดูแลอยู่แล้วเนี่ยกระทรวงเกษตรจึงไม่ได้ให้สิทธิ์เยียวยาในส่วนของแรงงานภาคเกษตรที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ซึ่งเป็นกรณีเดียวกันกับข้าราชการบำนาญที่ถูกกำหนดไว้ว่าไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาภายใต้โครงการนี้ด้วย จึงยืนยันว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กำหนดว่าใครจะได้หรือไม่ได้ แต่ดูแลในส่วนของการรวบรวมบัญชีเกษตรกรเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม เนี่ยเขาถือว่าได้รับเงินเยียวยาจากประกันสังคมมากกว่าอยู่แล้วนะครับ และในส่วนของข้าราชการบำนาญเนี่ยก็ไม่ได้ถูกกำหนดไว้ว่าได้รับสิทธิ์เยียวยาในเรื่องของการทำเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นในสองกลุ่มนี้ถึงแม้จะทำอาชีพเกษตรกรขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ แต่ก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทครับ ตรงนี้ก็เป็นการชี้แจงโดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร สำหรับท่านที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารกับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ